남성 두 명과 한국 남성이 앉아 있었습니 다.
ภาพเหตุการณ์จำลองที่เกิดขึ้นตั้งแต่การพบกันของชายต่างชาติสองคน
그런데 그들 중 한 명이
ไปจนถึงการถูกมอมยาและขืนใจ
최 씨 에게 접 근했다고 합니다.
먹고 있는 물 병을 보 여주 면서 위 스키 래요.
ทั้งหมดสร้างขึ้นจากคำบอกเล่าของผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อในไนท์คลับ Burning Sun
그래서 먹을래? 이렇게 물어봐 서 알았다 하 고 그래서 한 잔 정도 먹고 좀 놀 다가
ที่มีอีซึงยองหรือซึงลี อดีตสมาชิกวง Bigbang เป็นผู้บริหาร
동 생한테 제가 그 랬어요.
และถูกตำรวจตั้งข้อกล่าวหาว่ามีส่วนในการจัดหาหญิงสาวมาค้าบริการให้นักธุรกิจต่าง
제가 좀 술을 잘 먹는 편 인데 좀 오늘 이상 하다 고.
남자가 준 술을 한 잔 마 셨을 뿐 인데
ประเทศ รายงานข่าวจากสถานีโทรทัศน์ เจ ที บี ซี ยังระบุ
왜 김치를 하고 찍었 어요.얼굴 이렇 게 반절로 가려서
โดยอ้างอิงถ้อยคำของเหยื่อที่ว่า ผู้ล่วงละเมิดเธอเป็น
웃으래.
억지 로 웃 으며 사 진을 찍었다 고 합니 다.
ชายชาวไทย ซึ่งยังบังคับให้เธอยิ้มกับกล้องพร้อมพูดคำว่ากิมจิ
그런데 깜짝 놀랐다고 합니다.
รายงานข่าวชิ้นนี้ยังได้เปิดเผยภาพของชายที่ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ล่วงละเมิดทางเพศจากกล้องวงจรปิด
자신이 두 발로 멀 쩡 히 걸어 서 호 텔 방에 들어갔다 는 겁니다.
ซึ่งแม้จะมีการเบลอหน้าไว้
동 영상 상으로 보면 아 주 정상 적으로 활동을 하는 것처럼 비추어지 거든요.
หากชาวเน็ตทั้งในเกาหลีใต้และไทย ต่างก็ตั้งข้อสงสัยว่าชายคนนี้อาจเป็นนายชวยศรัตกุล
자백을 해도.
ไฮโซและเจ้าของธุรกิจอาหาร รวมถึงช่อง YouTube ทำให้มีชาวเน็ตส่วนหนึ่งไปโพสต์ข้อความคุกคามในอินสตาแกรมส่วนตัวของนายชวยศ ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาปฏิเสธ โดยบอกว่าตนไม่มีเหตุผลใดในการต้องไปกระทำความผิดเช่นนั้น ตลอดชีวิตไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งยังมีหลักฐานยืนยันทุกอย่าง อย่างไรก็ตามคิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะฟ้องกลับผู้กล่าวหา แต่จะมีการแถลงข่าวยืนยันความบริสุทธิ์อีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้
경찰은 정 씨가 올린 영상 들이 상대방 의 동의 를 구하지 않 았을
ส่วนความคืบหน้าด้านคดี ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เรียกอดีตนักร้อง K-Pop
가 능성이 크다고 보고 해당 영상의 촬영, 유포된 경위를 집 중적으로 추궁하 고 있습니 다.
ที่มีส่วนกับกลุ่มแชทลับ ทั้งจองจุงยองซึ่งมีหลักฐานว่าเขาโพสต์ภาพการขืนใจหญิงสาวที่ไม่ได้สติเข้ากลุ่มแชทลับ
경찰 은 정 씨의 머리카 락과 소 변을 임의 제 출받 아 마약 투약 여부도 입영 연기 신 청을 할 예 정이라 고 밝혔 습니다.
และซึงรีอดีตสมาชิกวงบิ๊กแบง
그러면서 허 락만 해주 신다 면 입 영 날짜 를 연기하고 마 지막 까지 성실하게 조사를 받는 모 습을 보 이겠다 고 말했 습니다.
ที่ถูกเข้าสอบสวนกว่ายี่สิบชั่วโมง โดยทั้งคู่ถูกยึดโทรศัพท์มือถือที่สงสัยว่า อาจเป็นเครื่องมือกระทำผิด
승 리 씨 변호사 는 성매 매를 알 선한 혐의에 대해 선 조 만간 입 장을 정리 해 말 씀드리겠
รวมถึงยังมีการตรวจค้นบ้านของจองจุนยอง เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามรายงานข่าวจากสื่อเกาหลีบางส่วนระบุว่าอาจมีการเจรจาเพื่อเปลี่ยนแปลงผลของคดี เพราะโทรศัพท์ที่มอบให้ตำรวจเป็นเครื่องใหม่ที่ซื้อมาได้เพียงไม่กี่เดือน